สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ การงานถือว่าดีค่ะ มีความสนุก มีความสุขในการทำงาน งานที่ทำสามารถพัฒนาไปได้เรื่อยๆ แต่อาจจะไม่ได้พัฒนาแบบก้าวกระโดดนะคะ แต่เป็นการพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งตัวคุณเองในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ หรือในฐานะของหัวหน้างาน อาจจะต้องรับบทหนักกว่าคนอื่น ในการนำพาลูกทีม นำพากิจการงานก้าวไปข้างหน้า อาจจะต้องทำงานหนักเหนื่อย และก็มีความรับผิดชอบมากกว่าคนอื่น แต่ก็ถือว่าตัวคุณมีเพื่อนร่วมงาน มีลูกน้องที่ดี ที่พร้อมจะช่วยเหลือร่วมกันทำงานอย่างเป็นทีมเวิร์กนะคะ ทำให้บรรยากาศการทำงานเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ เรื่องการเงิน อยู่ในช่วงที่ต้องรัดเข็มขัด ต้องอดทนให้มากๆนะคะ การเงินอาจจะเจอปัญหาอยู่พอสมควร แต่คุณเองก็สามารถที่จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยความสามารถของตัวคุณเอง ขอแค่มีสติและอดทนให้มากๆ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ดูแล้วว่าเขาคนนี้จะมีอายุที่ค่อนข้างห่างจากเราพอสมควรค่ะ แต่ดูเขาก็ค่อนข้างโอเคนะคะ มีการช่วยเหลือการ support เราเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนความรักสำหรับคนมีคู่ อาจจะมีปัญหาขัดใจกันบ้าง ทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆ ตามภาษาพ่อแง่แม่งอน ให้ใจเย็นๆนะคะ ค่อยพูดค่อยจา พยายามพูดจาให้หวานหูนิดนึงนะคะ ทำดีใส่กันบ้าง แล้วชีวิตคู่ก็จะดีขึ้นมีความสุขขึ้นค่ะ สุขภาพ ระวังในเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอ เช่นนอนไม่เป็นเวลา ตื่นไม่เป็นเวลา อีกอย่างหนึ่งก็ระวังในเรื่องของการเจ็บข้อไม้ข้อมือด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภถือว่าค่อนข้างดีค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับการทำบุญด้วยนะคะ สิ่งที่คุณเคยสะสมมาในอดีต ถ้าในอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นคนชอบทำบุญ เป็นคนชอบทำทาน ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระอยู่เสมอ อานิสงส์ผลบุญต่างๆ มันก็จะส่งผลให้คุณมีดวงโชคลาภที่ดีมาก แต่ถ้าที่ผ่านมาตัวคุณไม่เคยทำบุญเลย หรือทำบ้างไม่ทำบ้าง มันก็เป็นไปตามสัจธรรมค่ะ เพราะโชคลาภก็อาจจะไม่ค่อยมี หรือถ้ามีก็อาจจะน้อยมาก เลขนำโชคของคุณคือเลข 8 ค่ะ